เพลิงแค้นสมิง ตอนที่สิบสี่ ประพันธ์โดย เตอแก่งคอย แกเองได้ใช้ลูกหว่านอาคม ลองยิงร่างของเธอไปแล้ว และดูเหมือนลูกหว่านอาคมของแก จะไม่สามารถทำอะไร อสุรกายพวกนี้ได้เลย หรือจะเป็นเสือสมิงไอ้ตาเดียว ที่มันได้จำแลงแปลงกาย มาหลอกล่อให้แกตายใจ เพื่อจะได้ให้แกเอง ลงไปยังด้านล่าง และมันเองจะได้สังหารปลิดชีพแกอย่างง่ายดาย เหมือนที่แกเองก็อยากจะฆ่ามันเช่นกัน และแล้วค่ำคืนที่แสนทรมานของพรานบุญกับไอ้ป้อม ก็ได้ผ่านพ้นไป ร่างของจำปีไม่มีมารบกวนกลุ่มของพรานบุญอีกแล้ว ทุกคนในเวลานี้จึงพอจะได้งีบหลับพักผ่อนกันบ้าง ตามประสาของคนที่เหนื่อยล้า จากการเดินทางอยู่ทุกๆวัน ข้ามมาอย่างด้านในตัวเมือง ที่ในตอนนี้นั้น ได้เกิดเรื่องราวที่ค่อนข้างจะร้ายแรง ขึ้นมาอย่างกระทันหัน วงการสีกากี ต้องมีข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีมากนักเกิดขึ้น ที่โรงพักของผู้กองและดาบเรวัตที่ทำงานราชการกันอยู่นั้น ในเวลานี้เหมือนจะเกิดความวุ่นวายขึ้นมาอย่างหนัก ภายในห้องประชุมเล็กๆนั้น ผู้กำกับที่เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้กองและดาบเรวัตกำลังถูกสอบสวนอย่างหนัก เนื่องจากในเวลานี้ทางเบื้องบนนั้นได้ส่งมือปราบลงมาทำคดี และคดีนั้นก็ไม่ใช่คดีของใครเลย เป็นคดียาเสพติดและค้าของป่า ที่กลุ่มของเฒ่าแก่เชิด ผู้กองและดาบเรวัตนั้นได้ก่อขึ้นเอาไว้ ทั้งผู้กองและดาบเรวัตในเวลานี้ ต่างโดนคำสั่งพักราชการทั้งคู่ และที่ร้ายแรงไปกว่านั้น ทั้งคู่อาจจะถึงขั้นถูกไล่ออกจากราชการ และในเวลานี้ ส่วนกลางก็ได้ส่งรองพิชิตและรองสมชายเข้ามาทำคดีที่สำคัญนี้ หลังจากที่ต้องประชุมกันอย่างเคร่งเครียด ไม่นานมากนัก รองพิชิตและรองสมชาย ก็เริ่มทำงานกันในทันที ทั้งสองคนต่างเกณฑ์มือดี เท่าที่โรงพักจะมีอยู่ เพื่อจะออกติดตาม กลุ่มของพรานบุญในวันพรุ่งนี้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ในเวลานี้ พรานบุญกับไอ้ป้อมกำลังติดตั้งแหแห่งความโชคร้ายนี้อย่างหนัก เพราะใช้เวลาไม่นานมากนัก ศาลก็มีหมายคำสั่ง ให้ทางราชการนั้น จับกุมตัวกลุ่มของพรานบุญ และดูเหมือนมันจะรวมไปถึงการที่ต้องจับตายเสียด้วย โดยการกระทำของผู้กองและดาบเรวัตนั้น เข้าขั้นถึงข้อหาซ่องโจรและยาเสพติด ทางราชการจึงออกหมายจับ ไม่ว่าเป็นหรือตาย งานนี้ทั้งพรานบุญและไอ้ป้อมเองกำลังจะซวยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวกันเสียแล้ว จุดหมายปลายทางของกลุ่มพรานบุญ ที่ต้องการมาไล่ล่าไอ้ตาเดียว แต่ในตอนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว กลุ่มของพรานบุญกำลังจะถูกไล่ล่าจากรองพิชิต และรองสมชาย ที่ฝีมือของทั้งสองคนนั้นไม่ธรรมดา เวลาเดินผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงวันรุ่งเช้า รองพิชิตและรองสมชาย นายตำรวจมือดีในสายปราบปรามกำลังเตรียมกำลังพล ที่ทั้งสองคนจะนำเข้าไปไล่ล่ากลุ่มของพรานบุญ ตำรวจหลายนายที่รองทั้งสองคนนำติดตัวไปด้วยนั้น ฝีมือก็ต่างไม่ธรรมดา เพราะทุกคนฝีมือไม่เป็นรองลูกพี่ของเขาเช่นกัน ไม่นานมากนัก กลุ่มของรองพิชิตก็เริ่มที่จะขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้าตรงสู่หมู่บ้านที่ติดเทือกเขาดงพญาไฟ ดาบคนที่ทำหน้าที่ขับรถให้จึงถามรองทั้งสองคนออกมา รองครับ จะให้ผมพาไปไหน เสียงของดาบที่ขับรถถามออกมา ก็ไปหมู่เก้าบ้านของผู้ใหญ่กำนั้นไง ดาบรู้จักไหม เสียงของรองพิชิตสั่งดาบคนขับรถของแกออกมา และแล้วไม่นาน ทั้งรองและลูกน้องรวมกันประมาณห้าคนในชุดนอกเครื่องแบบก็เดินทางมาสู่จุดหมายปลายทาง ที่จะเดินทางออกติดตามกลุ่มของพรานบุญสายๆที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่กำรถกระบะตาโล่ของราชการตำรวจก็จอดอยู่ที่หน้าบ้านของแกพร้อมกับผู้ใหญ่กำที่ออกมาต้อนรับและการสนทนากันที่ใช้เวลาค่อนข้างนาน นาย ผมว่า อย่าเข้าไปเลยครับ ที่นั่นมันอันตราย เสียงของผู้ใหญ่กำ ลองห้ามปรามรองสารวัตรทั้งสองคนออกมา ด้วยเหตุผลที่แกเองนั้น รู้ดีว่า ป่าที่ตำรวจทั้งหมดจะเข้าไปนั้น มันอันตรายมากแค่ไหน ทำไมผู้ใหญ่ ถึงห้ามพวกผมล่ะ พวกผมมาตามจับผู้ร้ายนะผู้ใหญ่ พวกผมเป็นตำรวจ แล้วผู้ใหญ่ ห้ามพวกผมมาเสียอย่างนี้ แล้วพวกผม จะไปทำอะไรกัน เรื่องอันตราย ผีสางนางไม้ที่ผู้ใหญ่กลัวน่ะ พวกผมไม่กลัวหรอก บอกผมที พวกผมจะเดินทาง ไปทางไหนกันได้ เสียงของรองพิชิต บอกผู้ใหญ่กำออกมา เออ คือ ผมไม่อยากจะให้เข้าไปเลยครับ มันอันตรายจริงๆ ผมขอร้องละ หากพวกรองไม่เชื่อ ลองถามลูกบ้านผมดูก็ได้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแห่งนั้นหรอกครับ นอกจากไอ้บุญ ที่พวกคุณกำลังจะตามเข้าไปหามัน เสียงของผู้ใหญ่กำบอกออกมา และแกเอง ก็พูดต่อไปว่า ผมเอง ยังไม่กล้าเข้าไปเลยครับ ตามหลักแล้วผมเอง จะต้องช่วยงานราชการ พาพวกคุณเข้าไป แต่ครั้งนี้ผมขอร้องละครับ ว่าอย่าเข้าไปในป่าแห่งนี้เลย สิ้นเสียงผู้ใหญ่กำบอกออกมา เสียงของรองสมชาย ก็พูดมาแทนในทันที ถ้าผู้ใหญ่ไม่กล้าเข้าไป ก็บอกเส้นทางพวกผมมา ไม่งั้น ก็หาคนนำทางให้พวกผมที ผมอยากรู้เหมือนกัน ว่าคนชื่อบุญ มันจะเก่งกว่าพวกผมขนาดไหน ยังไงพวกผม ก็จะต้องเข้าป่าไปไล่ล่าพวกมันให้ได้ ผู้ใหญ่จะเอายังไงว่ามาเลย เสียงพูดที่ดุดันของรองสมชาย มันยิ่งทำให้แกเอง ต้องคิดหนักขึ้นมาในทุกๆที แล้วไม่นานนัก ผู้ใหญ่กำ ก็หาทางออกที่ดีที่สุด ให้กับตำรวจชุดนี้ ที่จะเข้าไปในป่าอาถรรพ์ ถ้างั้น ผมว่าให้พรานดำ ช่วยนำทางให้แล้วกันครับ แกเองก็เก่งพอสมควร น่าจะพอช่วยเหลือราชการได้บ้างครับ ชน ชน ชนโว้ย มึงไปตามตาดำ มาให้กูทีว่ะ บอกว่ากูมีธุระด่วนจะคุยด้วย ให้แกมาตอนนี้เลยนะ ตำรวจเขารออยู่ เสียงของผู้ใหญ่กำ สั่งให้ไอ้ชน ลูกน้องคนสนิทของแก ไปตามพรานดำ พรานเฒ่าขมังเวท เพื่อมาหาแก เพื่อให้พรานดำ นำทางตำรวจชุดนี้เข้าไปในป่า ไม่นานมากนัก พรานดำ พรานเฒ่าสูงวัย ก็มาพบผู้ใหญ่และตำรวจ และการพูดคุยกัน ระหว่างตำรวจ ผู้ใหญ่และพรานดำ ก็ใช้เวลาไม่นานมากนัก พรานดำก็ตกลงที่จะช่วยนำทางตำรวจ เข้าไปในป่าอาถรรพ์ ด้วยค่าจ้าง ที่แกเองพอใจระดับหนึ่ง หลังจากที่แกเอง ตกลงทุกอย่าง กับทางตำรวจเรียบร้อยแล้ว แกเอง ก็ขอตัวไปเตรียมข้าวของในทันที พอรองสารวัตรทั้งสองคน ต้องการที่จะเข้าป่า อาถรรพ์แห่งนี้ให้ไวที่สุด ด้วยเหตุที่กลัวว่า กลุ่มของพรานบุญจะรู้ตัว และหลบหนีไปที่อื่น ทั้งทั้งที่ในเวลานี้ กลุ่มของพรานบุญ ยังไม่ได้รับรู้เรื่องราว ของโลกภายนอกเลย เอ่ยถึงพรานดำพรานเฒ่า ที่จะนำทางกลุ่มของตำรวจชุดนี้นั้น พรานดำเอง มีประวัติที่ไม่ค่อยดีมากนัก และมักจะทำตัวสวนทางกับพรานบุญอยู่เสมอ จะเรียกว่า ทั้งสองคน เป็นคู่กัดกันเลยก็ว่าได้ ด้วยความอิจฉาริษยา ของพรานดำที่มีต่อพรานบุญ จึงทำให้เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่แกเอง ตัดสินใจจะนำทางตำรวจ ให้เข้าไปจับกุมพรานบุญและพรรคพวก หากไม่มีพรานบุญแล้ว พรานเฒ่าดำ ก็จะเป็นพรานเบอร์หนึ่งในย่านนี้อย่างแน่นอน เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา พรานดำ มักจะมีเรื่องขัดผลประโยชน์ กับพรานบุญอยู่เรื่อยๆ หลายต่อหลายครั้ง ที่มีการชิงหาของป่า ที่แสนจะมีค่าตัดหน้ากัน จนแกเองมักจะโกรธ และอาฆาตแค้นเป็นอย่างมาก บวกกับสาเหตุอีกหลายๆอย่าง จนในที่สุดพรานดำ จึงต้องเป็นศัตรูกับพรานบุญไปโดยปริยาย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนจะเข้าเวลาเที่ยงวัน พรานเฒ่าเอง หลังจากเตรียมข้าวของ และอาวุธเสร็จแล้ว ก็รีบเดินกลับมาหาตำรวจ พร้อมกับ พาทั้งหมดออกเดินทาง เข้าสู่หุบเขาดงพญาไฟในทันที ผู้ใหญ่ก่ำเอง ได้แต่มองตามกลุ่มคนที่เดินเข้าป่า ด้วยสายตาที่ค่อนข้างจะเป็นห่วง แกเองนั้นรู้ดี ว่าทุกๆคนที่ตามพรานดำเข้าป่าในครั้งนี้ จะได้พบเจอกับอะไรบ้าง เพราะแกเอง ก็เคยเจอมา กับตัวของแกเองเช่นกัน สาธุ ขอให้คุณพระคุณเจ้า เจ้าป่าเจ้าเขา คุ้มครองพวกเขาด้วยเถิด สาธุ เสียงของผู้ใหญ่กำ พูดออกมาเบาๆ พร้อมกับการยกมือขึ้นหัว ข้ามมายังด้านของกลุ่มพรานบุญ ที่ในเวลานี้ ไม่มีใครได้รับรู้เรื่องราว ของโลกภายนอกเลย แกเองพาทุกๆคน เดินเข้าป่าลึกมาเป็นเวลาพักใหญ่แล้ว ในเวลานี้เป็นช่วงเวลาบ่าย แกเองพาทุกคนนั้น นั่งพักในป่ารกทึบ ที่แสงสว่างจากพระอาทิตย์แทบที่จะส่องลงมาไม่ได้เลย ความชื้นในป่าตอนนี้ เริ่มที่จะหนามากขึ้นตามลำดับ ควันหมอกต่างๆยังคงไม่หายจางดีมากนักและแล้ว สายตาของกลุ่มพรานบุญ ก็ต้องสะดุด กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ดี สำหรับพรานบุญมากนัก แต่สำหรับคนที่เหลือ มันน่าจะมีค่า ต่อชีวิตของพวกเขาเองหลายเท่านัก ยังไม่ทันที่หลายๆคน จะนั่งพักเหนื่อยกันได้ดีมากนัก ไอ้ป้อมเอง มันก็ร้องออกมา โดยความที่มันเอง เห็นอะไรบางอย่าง ที่มันเองก็ประหลาดใจขึ้นมา พี่บุญพี่บุญ มาดูนี่หน่อยพี่ พี่ลองดูนั่นสิ เสียงของไอ้ป้อม มันบอกทุกคนออกมา พร้อมกับชี้นิ้วให้ทุกคนนั้นหันมาดู ในสิ่งที่มันเห็นในเวลานี้ และแล้วทุกคน ก็ต้องประหลาดใจยิ่งนัก หีบใส่สมบัติโบราณหลายใบ ถูกวางทิ้งไว้อย่างเกลื่อนกลาด หลายใบถูกเปิดออกแล้ว แต่ยังมีอีกหลายใบ ที่ยังปิดอยู่อย่างสนิท ทุกคน ต่างรีบลุกขึ้นมาดู เพราะสิ่งที่เห็นในเวลานี้ ผู้กองกับดาบเลวัตนั้น ตั้งความหวังไว้ในใจ ว่าสิ่งที่แกพบเห็น อยู่ในเวลานี้ มันคือขุมสมบัติ ที่แกเองเคยแอบได้ยินมา จากปากของพรานบุญ ไม่ช้ามากนัก ผู้กองกับดาบเลวัต ก็ใช้ด้ามปืน กระทุ้งไปที่กุญแจ ที่มีแต่คราบสนิมขึ้นไปหมด สภาพของกุญแจและหีบแต่ละใบ มันบ่งบอกถึง ความเก่าแก่หลายร้อยปีออกมา อย่างเห็นได้ชัด ยังไม่ทันที่พรานบุญจะได้ห้ามปราม คนทั้งสอง ต่างกระทุ้งด้ามปืน จนหีบเก่าถูกเปิดออก ด้วยน้ำมือของทั้งสองคน ไอ้ปอมเอง มันได้แต่ยืนมองคนทั้งสอง ที่กำลังเปิดหีบออกมาอย่างช้าๆและแล้วสิ่งที่ปรากฏ ต่อสายตาของใครหลายๆคน ก็เผยออกมาทีละนิด มันคือสมบัติเก่าหลายร้อยปี ทั้งสร้อยไข่มุก เครื่องประดับเงินเครื่องประดับทอง และที่เห็นสะดุดตากว่าชิ้นอื่นๆ คงจะไม่พ้นทองคำแท่ง และสร้อยคอ ที่มันส่องแสงออกมา กระทบสายตาของใครหลายๆคน พลานบุญเองถึงกับตกใจ เพราะแกเองเคยได้ยินแต่ คนโบราณนั้นพูดถึง เรื่องสมบัติพวกนี้ แกเอง ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ว่าจะได้พบเห็น สมบัติพวกนี้จริงๆยังไม่ทันที่ทุกคนจะดีใจ และตกใจในเวลาเดียวกัน ไอ้ป้อมเอง มันก็ตะโกนขึ้นมาอย่างเสียงดังอีกครั้ง เพราะสายตาของมัน หันไปเห็นอะไรบางอย่าง อีกด้านหนึ่งเช่นกัน พี่บุญ พี่บุญ มาดูอะไรนี่ก่อน เสียงของไอ้ป้อม ร้องบอกพรานบุญออกมา ไม่มีใคร สนใจไอ้ป้อมในเวลานี้ มีเพียงแต่พรานบุญเท่านั้น ที่รีบวิ่งมาหาไอ้ป้อม ตามคำเรียกร้องของมัน เพราะทั้งสองคน ที่เหลือในเวลานี้ ไม่มีเวลาสนใจ ในตัวของไอ้ป้อมอีกแล้ว และแล้วพรานบุญ ก็ต้องถึงกับผงะ กับอะไรบางอย่าง ที่ไอ้ป้อมเอง มันเรียกแกมาดู ซากของกระดูกสัตว์ป่า ทั้งช้าง ม้า วัว ควาย และอีกนับไม่ถ้วน ว่าทั้งหมดนั้น มันมีกี่ตัวกันแน่ ต่างกองเรียงรายอยู่อีกด้านหนึ่ง ในเวลานี้ พรานบุญกับไอ้ป้อม ต่างตกใจในสิ่งที่ได้พบเห็น และแล้ว สิ่งที่น่าตกใจ มันไม่ใช่เพียงแต่ซากกระดูกของสัตว์ต่างๆเท่านั้น แต่สิ่งที่เห็นในเวลานี้ มันมีซากของศพคนปะปนอยู่ ในกองนี้ด้วย โครงกระดูกของมนุษย์ รวมไปทั้งหัวกะโหลก ที่โผล่ออกมา ให้ทั้งสองคนได้เห็น บวกกับกลิ่นสาบ ที่ยังคงมีอยู่ มันทำให้พรานบุญและไอ้ป้อม เริ่มจะมีทีท่า ที่จะอาเจียนออกมาเสียแล้ว ไอ้ป้อม มึงไปเรียกสองคนนั่น ให้มาที่นี่ก่อน เรื่องสมบัติ บอกว่าเอาไว้ทีหลัง เสียงของพรานบุญ สั่งไอ้ป้อมออกมา และแล้ว ไม่นานมากนัก เมื่อทั้งสองคนที่เหลือ ละจากความชื่นชม สมบัติอันมีค่า ที่ไม่ใช่ของตัวเอง ผู้กองและดาบเรวัต ก็ต้องตกใจ ในสิ่งที่ได้เห็น ไม่ต่างจากพรานบุญและไอ้ป้อมมากนัก พาน มันอะไรกัน ตัวอะไร มันถึงทำได้ขนาดนี้ เสียงของดาบเรวัต ถามออกมาอย่างเสียงดัง พรานบุญ ไม่ได้ตอบคำถามใดๆออกมา เพียงแต่พูดเบาๆ ออกมาไม่กี่คำเท่านั้น พวกเรา ต้องรีบเดินหน้าไปกันต่อ ใครจะเอาสมบัติอะไร ขนใส่กระเป๋าไปได้เลย เห็นทีพวกเรา จะอยู่ที่นี่นานไม่ได้เสียแล้ว ไป ทุกคนรีบไปเอาสมบัติ เราต้องไปจากที่นี่กันแล้ว เสียงของพรานบุญ บอกทุกคนออกมา ด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างวิตก และแล้วเมื่อทุกอย่างลงตัว ทุกคนในเวลานี้ ต่างรีบโกยสมบัติและของมีค่า ใส่กระเป๋าของทุกคน เท่าที่จะทำได้ ยกเว้นเพียงแต่พรานบุญเท่านั้น ที่แกเอง เหมือนจะไม่สนใจ สมบัติเก่าอันมีค่าพวกนี้เลย ส่วนคนที่เหลือ ทั้งไอ้ป้อม ผู้กองและดาบเลวัต ต่างรีบนำสมบัติใส่กระเป๋าเป้และยาม ให้ได้มากที่สุด จนบางคนแทบที่จะสะพาย สมบัติกันแทบไม่ไหว และเหมือนที่ใส่สมบัตินั้นจะฉีกขาดด้วยซ้ำไป เมื่อทุกๆอย่าง สมใจผู้กองและดาบเลวัตแล้ว พรานบุญ ก็พาทุกคนออกเดินทาง ไปข้างหน้าในทันที แต่ดูเหมือนว่าการเดินทางในวันนี้ จะไปได้ค่อนข้างช้าเสียแล้ว เนื่องจาก น้ำหนักของสมบัติ ที่สะพายกันของแต่ละคน จะเป็นตัวถ่วงให้ทุกคนที่เหลือเดินตามพรานบุญอย่างช้าลง อย่างเห็นได้ชัด บางคนนั้นทุลักทุเล กว่าจะเดินตามพรานบุญได้แต่ละก้าว พรานบุญเอง เริ่มที่จะหวั่นใจไม่น้อย เมื่อเห็นหลายๆคน ต่างขนสมบัติเก่า กันมาอย่างเต็มที่ และการเดินทางของแก ก็ช้าลงตามลำดับ เนื่องจาก แกเองต้องหยุดรอ คนที่เดินตามหลังแกอยู่เรื่อยๆ เห็นท่าว่า จะไม่ค่อยดีเสียแล้ว บรรยากาศในเวลานี้ ก็เริ่มที่จะเลวร้ายลงเรื่อยๆ หมอกควัน ที่กลุ่มของแกนั้น กำลังเดินผ่าน มันเริ่มที่จะหนาขึ้นมาทุกทีทุกที และมัน ก็ผิดวิสัยของป่าเป็นอย่างมาก เวลาสายขึ้นทุกที แทนที่หมอกควันพวกนี้จะหายไป แต่กลับเริ่มหนาขึ้นมาตลอดเวลา สัญญาณบางอย่างเริ่มเตือนกลุ่มของพรานบุญ ออกมาอย่างช้าๆ ซึ่งแกเอง ก็รับรู้ได้ ว่าป่าที่เดินอยู่ในขณะนี้ เริ่มมีบางอย่าง ที่มันไม่ปกติเสียแล้ว และการเดินทางของพรานบุญในวันนี้ ก็ดูเหมือนจะเกิดปัญหา ขึ้นมาอย่างช้าๆเสียแล้ว จุดหมายปลายทางของพรานบุญ ในเวลานี้ อยู่อีกเพียงไม่กี่กิโล แต่ในเวลานี้พรานบุญเอง กลับรู้สึกว่า ไม่ใช่เสียอย่างนั้น พรานบุญเอง พาทุกคนเดินวกไปวนมา ในป่าแห่งนี้เสียแล้ว และในเวลานี้ แกเองก็เริ่มที่จะรู้สึกตัวแล้ว ว่ากลุ่มของพวกแกนั้น ได้เดินกลับมาที่เก่า ด้วยเหตุที่ สายตาของทุกคน ต้องกลับมาพบเจอกับหีบสมบัติเก่า ที่ทุกคนนั้นเพิ่งจะเปิดเอาสมบัติที่อยู่ด้านในออกไป บรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดี กับกลุ่มของพรานบุญเสร็จแล้ว มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาทำให้กลุ่มของพวกแกนั้น เดินกลับมาอยู่ที่เดิม ซึ่งแน่นอน พรานบุญเองในเวลานี้ เริ่มใช้ความคิด และสติของแก เพื่อหาหนทางออก ให้กับปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ทุกๆครั้ง ที่แกเดินป่า แกเอง ก็เคยเจอการหลงป่า และเดินวกไปวนมาอยู่หลายรอบ เนื่องจากมีเครือหลง ที่เป็นเครื่องอาถรรพ์ ทำให้แกเองนั้นหลงป่า แต่ในเวลานี้ และที่นี่นั้น ไม่มีเครือหลงอีกแล้ว มันต้องมีอาถรรพ์บางอย่าง ที่ทำให้กลุ่มของแก ต้องเดินกลับมายังจุดเดิม และอาถรรพ์ที่ว่านี้ เห็นที ต้นตอ คงจะมาจาก สมบัติที่กลุ่มของแก กำลังขนย้ายอยู่ในเวลานี้นี่เอง โปรดติดตาม ตอนต่อไป